จะเข้าไปชมสระบัวแดงนะครับโดยน้องออมแอมนะครับนำจะพาเดินเข้าไปที่สะพานไม้ของเรานะครับทำไว้ก็โดยผู้ปกครองนะครับมาช่วยกันทำน้องออมแอม น้องออมแอม น้องออมแอม
สระบัวแดงด้วยกันนะคะ
น้องๆอยากได้สะพานใหม่ที่แข็งแรงนะครับตอนนี้เป็นสะพานไม้ไผ่ที่ผู้ปกครองช่วยกัน สร้างไว้ให้นะครับเป็นชั่วคราวถ้าเกิดเราได้เป็นสะพานปูนที่แข็งแรงก็จะสามารถ พาเด็กๆมามาเดินเล่นได้และทำขอบขอบทำรั้วกั้นอย่างดีก็น่าจะทำให้ ที่นี่ เป็นที่ที่สวยงามและน่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับน้องออมแอมยิ้มหน่อยครับ ออมแอมเป็นเด็กที่น่ารักนะครับถึงแม้ตัวเธอจะผอมบางแต่ว่าเสียงเธอมีพลัง ตอนนี้เรากำลังทำป้ายนะครับป้ายของโครงการโกรฟนะครับมีเสาอยู่สองเสา เพื่อที่ทำป้ายและมุงหลังคาด้วยนะครับให้ความรู้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมนะครับตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างมีหินมีปูนมีทรายนะครับแต่ว่ายังขาดจตุปัจจัย หลายอย่างครับที่เราจะต้องทำต่อไปพัฒนาอ่าน้องแอมเชิญพาดูรอบๆขอบสระสิครับ เออตอนนี้ก็จะมีนี่คือ การใช้ยางรถยนต์นะครับเป็นที่ ตอนนี้เราปลูกคุณนายตื่นสายไว้ก่อนคุณนายตื่นสายได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนะครับก็จะมีบางส่วนที่เป็นต่อไปก็จะปลูกผัก หรือพืชที่กินได้ รอบๆขอบสระนะครับโดยนำโดยคุณครูอ้อมใจไรผักแว่นคนนี้โชว์หน้าหน่อยครับสวยตลอดกาลนะครับสวยสม่ำเสมอเขาเรียกว่าอ่าน่ารักไม่เบานะครับหุ่นแบบนี้ไม่ใช่อ้วนนะครับเขาเรียกว่าน่ารักไม่เบาจริงๆคือผักกวางตุ้งนะครับเบี้ยเบี้ยเบี้ยที่เราเพาะไว้เดี๋ยวก็จะแยกแยกไปสู่แปลงต่างๆแล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับเป็นอาหารกลางวันได้ด้วย แล้วก็ให้เด็กใช้ประดับได้นะครับนี่คุณครูบรรจงบรรจง บรรจงรถด้วยอันนี้เขาเป็นชาวนาเออชาวสวนตัวจริง ได้ปลามาด้วยนะครับรดน้ำต้นไม้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่มาเลยโอ้ไม่ใช่ปลาซิวอ่าปล่อยลงไป นี่คือน้องออมแอมนะครับแล้วก็น้องพลอยไพลินไปแล้วหนึ่งคนอ่ะช่วยกันตักช่วยกันตัก ออมแอมรดน้ำทองอุไรเราจะดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ท่านใดที่ผู้ปกครองท่านใดที่จะบริจาคต้นไม้นะครับ จะเป็นต้นมะพร้าว ก็จะเป็นการดีนะครับมะพร้าวหรือไม่ก็ต้นไม้ดอกไม้ประดับที่ไม้กินได้มะม่วงพันธุ์ดี มาปลูกรอบขอบสระของเรานะครับ เป็นเจ้าของสระด้วยกัน ก็จะดีมิใช่น้อยเลยเชียว สระบัวแดงตอนนี้กำลังบานรับแสงแดดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองนาฬิกาสามสิบนาทีโอ้โหปลาผุดปลาผุดมีแต่ตัวใหญ่นะครับ เราไม่ได้สูบมาสองปีแล้ว คิดว่า คิดว่าปลาช่อนที่อยู่ตรงนี้คงจะเป็นเจ้าพ่อปลาช่อนไปแล้ว เจ้าพ่อวังไปแล้ว น่าจะตัวใหญ่เท่ากับน้องออมแอมนี่แหละ
Oh no!
สระบัวแดงหลังโรงเรียนโรงเรียนบ้านดอนสรัตราชอุทิศนะครับ ตอนนี้สวยงามเบ่งบานรับแสงแดด อย่างสวยงามอ่าตอนนี้บานเต็มที่นะครับ เป็นเวลาสองโมงครึ่งอ่าบัวจะบานเต็มที่เมื่อเวลาสองนาฬิกาสามสิบนาที อันนี้น้องๆได้พิสูจน์ไปแล้วนะครับ สวยงามเต็มสระไปหมด
Okay. Yeah.